คุณ
อะไรอีกอ่ะคุณต้องการอะไรอีก เอาไปให้หมดเลย แค่นี้ชีวิตฉันมันก็บาดสมมากพอแล้วฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย
ก็คุณดูนั่นดิแฟนฉันก็ทำแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะ
นี่แฟนคุณกำลังนอกใจคุณอยู่เหรอ
ฉันวาดฝันชีวิตแต่งงานของพวกเราให้ทุกคืนเลยนะ
แฟนคุณเป็นตำรวจใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
เอางี้ คุณอยากแก้แค้นไหมล่ะ
คุณว่าไงนะ
ก็ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษที่ผมขโมยกระเป๋าคุณแล้วกัน นะผมคืนให้
ตอนนั้นฉันคิดไม่ออกเลยว่า ระหว่างแฟนฉันกับโจรคนนี้มีเรื่องอะไรกัน แล้วทำไมพวกเขาถึงอยากเอาชนะกันเพราะฉันด้วย ฉันชื่อตั๊ก และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของฉัน
ไปเถอะ อันนี้ครับ
คุณให้ฉันนั่งตรงนี้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เห็นฉันหรอก
ก็ผมต้องการให้เป็นแบบนี้แหละ ขอโทษนะครับ ขอนมสดที่ดีที่สุดในร้านให้แฟนผมที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
คุณบ้าไปแล้วเหรอ เบาๆหน่อยสิ
จะเบาทำไม ให้เขาได้ยินไปเลย เขาจะได้รู้ว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะที่สนุกกับการใช้ชีวิตอยู่โอเค ชนแก้วหนะครับ
และแล้วแฟนของฉันก็รีบเดินเข้ามาที่โต๊ะทันที แต่เขากลับไม่ได้มาหาฉัน
อ้าวคุณบอส คุณมาทำบ้าที่เนี่ยฮะ
คุณเช หลังจากเรื่องนั้นคิดว่าคุณลืมผมแล้วซะอีกนะเนี่ย
ได้ข่าวว่าคุณเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ย หวังว่าคุณคงจะมีช่วงเวลาที่ดีในนั้นนะครับ
นี่ พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอ
ตั๊ก คุณมาทำบ้าที่เนี่ยไก่ขี้คุกเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรคุณด้วยอ่ะ
มันเกี่ยวสิครับก็ตั๊กเป็นแฟนผมไง
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าตั๊กอ่ะกำลังจะแต่งงานกับผม
อะไรนะ
ตั๊ก นี่คุณจะแต่งงานไอ้หมอนี่จริงเหรอ ไอ้ขี้คุกเนี่ยนะ
คุณก็ไม่ใช่คนดีนี่คุณก็เจ้าชู้เหมือนกันน่ะ
ผมว่าตั๊กเขาน่าฉลาดพอนะน่าจะรู้ว่าคนจะเลือกใครระหว่าง เจ้าชู้ที่รวย กับขี้คุกอย่างแก ตั๊กกลับบ้าน
ไม่อะ ฉันไม่ไปกับคุณ
อะไรนะ
ใช่ ฉันกำลังจะแต่งงานกับเขา
ตั๊กนี่คุณประสาทไปบ่เนี่ย อ๋อ โอเคจริงๆผมก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณหรอกก็เหมาะสมกันดีนะผีเน่ากับหลงผูก
แล้วทีนี้เราเอาไงกันต่อ
เอาไงอ่ะ ก็ดื่มฉลองไง
คุณคงมีความสุขมากสินะ เพราะว่าคุณได้แก้แค้นตำรวจที่มันจับคุณเข้าคุกได้แล้วอะ
เนี่ย ถ้าคุณไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องพูดดีกว่า
แต่ฉันรู้นะว่าคุณสองคนกำลังหลอกใช้ฉันอยู่
อย่าลืมกระเป๋าล่ะ
ฉันเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาสนใจฉัน ตอนนี้ฉันถึงได้รู้ว่าไม่มีใครต้องการฉันจริงๆ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนต่อ
<coughs> น้องสาวมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ
ต้องการอะไรอ่ะ
ก็ต้องการกระเป๋า แล้วก็เงินของเธอไง แต่ถ้าจะให้ดีนะ ได้เธอด้วยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ชีวิตฉันมันจะเฮงซวยวันเดียวสองรอบเลยเหรอ อยากได้อะไรก็เอาไปเลย
<laughs> ใจบุญซะด้วย ขอบใจนะ ไปดูซิมีอะไรบ้างเนี่ย
ไป ฉันว่าแกกำลังเล่นผิดคนนะ ให้โทรหาพ่อให้ไหมเอาสอนอไหนดีวะหลักฐานก็มีขนาดเนี้ย
อย่านะพี่โถ่ย
แล้วคุณไปไหนเนี่ย
ฉันจะไม่ตอบคำถามกับคนที่รู้จักกับโจรแถวนี้ไปทั่วหรอก
ไม่ตอบก็ได้ แต่ไปกันเถอะไป
ไปไหน
ผมรู้นะว่าคุณไม่มีที่ไปอ่ะไปอยู่บ้านผมก่อนก็ได้
นี่คุณจะบ้าเหรอ คุณมากระชากกระเป๋าฉัน แถมยังทำให้ฉันเลิกกับแฟน แล้วตอนนี้คุณก็จะลากฉันไปบ้านคุณอีกเนี่ยนะ
ถ้าคุณอยากเดินเล่ร่อนให้โจรมากระชากกระเป๋าก็แล้วแต่นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ไปเถอะ อากาศข้างนอกมันร้อน อยู่บ้านผมมีเครื่องดื่มดับร้อนด้วยนะ เพิ่งไปขโมยจากร้านค้ามา
คุณนี่มันจริงๆเลยนะ
ผมล้อเล่น มันก็อาจจะจริงอย่างที่คุณพูดอะนะ แต่ตอนนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวนี่ ที่แคร์คุณอยู่
อยู่ๆฉันก็รู้สึกหวั่นไหว กับผู้ชายคนนี้
ก็ได้ ฉันไปกับคุณก็ได้ ไว้ฉันจะรีบหาที่อยู่แล้วรีบออกมาแล้วกัน
โอเค ไป กระเป๋า ฮะ เชิญครับ
เขาดูแลฉันอย่างดี คอยเอาใจใส่ จนฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราคุยอะไรกันไปบ้าง แต่บรรยากาศมันช่างอบอุ่น แล้วก็ผ่อนคลาย จนฉันเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ จนตอนเช้าฉันตื่นขึ้น และจำทุกอย่างได้
อรุณสวัสดิ์นะแม่สาวน้อย นี่คุณตกใจอะไรอะบ้านผมมีแมลงสาบเหรอ
นี่บ้านคุณมีแมลงสาบด้วยเหรอ
ไม่ ไม่มี นี่คุณตกใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เออ เมื่อคืนเราได้
ไม่ คุณหลับสนิทเลย เราสองคนไม่ได้มีอะไรกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ฉันว่า ฉันควรจะกลับได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมทำมื้อเช้าไว้รอคุณด้วยนะอย่าเพิ่งกลับ รับรองเลยถ้าคุณได้ชิม คุณจะติดใจแล้วก็ร้อง ว้าวแน่นอน มาสิ
นี่คุณทำอาหารเป็นด้วยเหรอ
อ้าว คุณคิดว่าผมขโมยของเป็นอย่างเดียวเลยเหรอ
ผู้ชายคนนี้เขาดูไม่เหมือนพวกโจรขี้ขโมยเลยสักนิด
โถ
สายตาและรอยยิ้มของเขาทำให้ฉันเห็นจิตใจที่ดีของเขา
ไปลองชิมดูนะ ไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมทำสุดฝีมือเลย ถึงผมจะมีลายอะ แต่ผมก็ทำกับข้าวเป็นนะครับ
อืม ฉันว่ามันแปลกๆนะ
ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ
ฉันหมายถึงว่าชีวิตของคุณอ่ะก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปมีครอบครัวมีเพื่อนแล้วก็ดูชีวิตมีความสุขดีแล้วทำไมคุณถึงไปเป็นโจรได้อ่ะ
มันก็มีบางเรื่องเกิดขึ้นแหละ แต่ผมว่าไม่พูดถึงมันดีกว่า
คุณพูดเหมือนกับว่ามีบางอย่างบังคับให้คุณต้องเป็นโจรอย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณคิดจริงๆเหรอว่าผมจะเดินเข้าคุกไปตอนอายุ17 ปีอ่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะคุณจะเข้าไปอยู่ในคุกได้ยังไง
ถ้าคุณไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องพูดก็ได้ ผมก็อยากใช้ชีวิตปกติอยากเรียนหนังสือเหมือนเพื่อนอยากทำงานดีๆอยากพาสาวสวยๆไปกินร้านอาหารหรูๆเหมือนกันแต่ต้องไม่ใช่คนที่คิดว่าผมเป็นโจร
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
ที่ฉันพูดไปแบบนั้นน่ะฉันแค่คิดว่าคนเราสามารถเลือกได้นี่ว่าอยากจะมีชีวิตแบบไหน
แล้วคุณเลือกให้แฟนคุณไม่นอกใจได้ไหมล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
ผมมีอะไรจะพูดละ
เดี๋ยวก่อนสิ
คือฉันหมายถึงว่า ต่อให้จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณในอดีตอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตของคุณได้นี่ คุณก็ยังพาสาวสวยไปนั่งกินข้าวร้านอาหารหรูๆได้ ถ้าคุณต้องการอ่ะ จริงๆฉันก็รู้จักเขาแค่วันเดียว แต่ไม่รู้เพราะอะไรฉันรู้สึกประหม่าแต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้ ฉันแทบรอเขากลับมาที่บ้านไม่ไหวแล้ว
บอสฉันขอโทษจริงๆค่ะ นี่ คุณหาฉันเจอได้ไงอะ
อย่าลืมสิผมเป็นตำรวจนะ เก็บข้าวของแล้วแบบผมได้แล้ว
ฉันจะไม่ยอมไปไหนกับคุณทั้งนั้น
ไม่เอาน่ะมันเป็นโจรนะมันแค่หลอกใช้คุณเพื่อจะแก้แค้นผมไง
ไม่จริง
เรื่องจริงเพราะผมเป็นคนจับมันเข้าคุกเอง
คุณหมายความว่าไงอะ
ก็ตอนนั้นผมเป็นตำรวจจบใหม่ไงผมต้องการที่จะเลื่อนขั้นเร็วๆผมก็เลยหาเหยื่อสักคนหนึ่งแล้วผมก็เจอบอสผมก็เลยยัดข้อหาว่ามันขโมยเงิน ผมก็เลยยัดมันเข้าคุกผมก็ได้เลื่อนขั้นแค่นั้น
คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะคุณพังชีวิตเขาเลยนะ
ไม่สนใจแล้วช่างหัวไปเลยตอนนี้ผมแคร์แค่คุณนะผมต้องการให้คุณฉะนั้นกลับบ้านไปกับผมแล้ว
คุณไม่น่าบอกเรื่องนี้กับฉันเลยอะ
ถามจริง คุณจะเลือกไอ้ขี้แพ้นั่นจริงเหรอ
คุณนั่นแหละไอ้ขี้แพ้
เอาจริงเหรอวะ
เอ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อคือ ผมอยากขอโทษคุณในสิ่งที่ผมพูดไม่ดีไปวันนี้แต่ผมรู้นะว่าโจรแบบผมไม่คู่ควรกับคนสวยแบบคุณ แล้วก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันแต่ว่าผม
ฉันรู้แล้วนะว่าคุณไม่ได้ผิดอะ
ว่าไงนะ
และฉันก็จะทำให้ทุกคนรู้ด้วยว่าคุณก็มีโอกาสเหมือนกัน
คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่า ฉันชอบคุณเข้าแล้วไง
วันแรกที่พบเธอแก้มแดงๆของเธอที่เขินอายมันดังในนิยายที่ฉันเพ้อและฝันไว้แสนนานไม่เคยคิดว่าจะเจอ
ผมให้ครับ
คนในฝัน
ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่กล้าพูดไป ความรู้สึก ข้างใน
มาถึงตอนนี้ฉันถึงได้รู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องเลือกคนที่ดีที่สุดแต่ต้องเลือกคนที่รักและเข้าใจเราที่สุดต่างหาก
หัวใจมีแค่เธอ แอบรักเธอคนเดียวตลอดมา ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที